สวัสดีครับ วันนี้เราจะพามาชมคุณปู่นะครับ สี่ศูนย์ สี่ห้า นะครับ เพิ่งมาประจำการที่แม่น้ำสายแม่น้ำนะครับ เมื่อวันที่ เก้า เมษายนนะครับ มาแทนปู่เบอร์ สี่ศูนย์ศูนย์แปด นะครับ ที่ชำรุดไปนะครับ ปู่ สี่ศูนย์ศูนย์ห้า ก็เลยมาแทนนะครับ คุณปู่เบอร์นี้เบอร์ สี่ศูนย์สี่ห้า นี่มา สายแม่น้ำรอบนี้เป็นรอบแรกนะครับ หลังจากที่ เส้นทางสายแม่น้ำ ปรับปรุงใหม่อะครับ ปีหกสามนะครับ ปู่เบอร์นี้เพิ่งมานะครับ ยังไม่เคยมาเลย ปกติปู่เบอร์นี้ก็จะอยู่วิ่งสายเส้นน้ำตกนะครับ เมืองกาญอะไรอย่างเงี้ยครับ ตอนนี้ก็เลยได้มาประจำการสายแม่น้ำนะครับ แทนปู่สี่สี่ศูนย์ศูนย์แปดนะครับ ฝั่งทางซ้ายนู้นก็เป็น สถานีแม่น้ำนะครับ มาจองตั๋วอะไรได้นะครับ แต่ไม่มีรถโดยสารเข้า อันนี้ปู่จอดพักอยู่รางสองนะครับ อันนี้รางสามครับ มีคอนเทนเนอร์นะครับ เดี๋ยววันนี้ จะมีไปโหลดที่ท่าเรือคลองเตยนะครับ มันก็สถานีแม่น้ำ อันนู้นก็จะเป็น ย่านเก่าของแม่น้ำนะครับ แต่ตอนนี้เลิกใช้แล้ว พาชมดูรอบๆนะครับ น้ำมันก็ยังมีอยู่นะครับ รถจักรที่มาจอดที่นี่ต้องล็อกถังน้ำมันไว้นะครับ เพราะว่าถ้าไม่ล็อกแล้วเดี๋ยว ชอบมีคนมาขโมยน้ำมันครับ นี่ครับเป็นกุญแจ นี่ครับ มอนอนะครับ ก็ย่อมาจากสถานีแม่น้ำนะครับ ต้องล็อกไว้ครับ เดี๋ยวกลางคืน มีคนมาขโมยน้ำมันไปครับ สี่ศูนย์สี่ห้า อันนี้ก็คอนเทนเนอร์นะครับ อันนี้บทค ชำรุดนะครับ ที่ ใช้การไม่ได้แล้ว ก็จะจอดอยู่รางหนึ่ง อยู่ทางนั้นก็จะเป็นสถานีแม่น้ำครับ จะมีสะพานลอยข้ามได้นะครับ นะครับ น่าจะอยู่อีกนานนะครับ ปู่เบอร์นี้นะครับ ใช้สองระบบนะครับ ลมอัดกับลมดูด ย่านแม่น้ำก็มีสี่รางครับ หนึ่ง สอง อันนี้รางสาม อันนี้รางสี่นะครับ มีคอนเทนเนอร์ครับ มาจากแหลมฉบัง เพื่อมาโหลดลงที่ท่าเรือ คลองเตยนะครับ หรือกรุงเทพเนี่ยครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ช่องคนรักรถไฟ by ต้นลั้นลานะครับ แล้วก็ ย่านแถวนี้ก็จะมี น้องอีกสองคนที่ทำนะครับ ชื่อช่องกันรถไฟนะครับ กับ เอฟ ซี ตูนนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ คนรักรถไฟนะครับ สายแม่น้ำนะครับ ขอบคุณนะครับ